พระสุนทรกิจโกศล อนุโมทนาคาถาพิธี วันนี้ให้การต้อนรับเจ้าภาพอุปถัมภ์เมรุลอยเก้ายอดเมรุลอยเก้าชั้น ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้การต้อนรับท่านสมกรดใส่แก้ว เรียกว่าจัดเต็มในชุดที่ว่ามีอะไรให้บอกเสียดำบัดนี้ขอได้รับความขอบพระคุณท่าน ให้การอุปถัมภ์ผู้ที่มาร่วมในพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน นายพานสกุณีศิลปินแห่งชาติใช้ชื่อว่าไวยพจน์เพชรสุพรรณโดยข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัย นายอำเภอขวัญใจอำเภอบางปะมาต้อนรับคุณนิทการคุณวัชรกิจ วัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีบัดนี้จัดเจ้าหน้าที่ กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุพรรณบุรีมาปฏิบัติกิจขอได้รับความขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขวัญใจจังหวัดสุพรรณบุรีตลอดกาลณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณพรรคชาติไทยพัฒนาผู้ปริยัตินำเรียนว่า เมื่อ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีอีกสิบนาทีข้างหน้าท่านประธานในพิธีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเดินทางมาถึงจะเรียนเชิญครอบครัวทายาทพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณพร้อมเรียนเชิญข้าราชการในเครื่องแบบชุดปกติขาวไว้ทุกทั้งนั้นตั้งแถวโดยจะได้เรียนเชิญเจ้าหน้าที่กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานให้คำแนะนำ จากนั้นนำทุกท่านเข้าสู่ขั้นตอนพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน โดยท่านประธานในพิธีท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีประกอบพิธี น้ำหลวงอาบศพพระราชทานเสร็จสิ้น ทายาทไวยพจน์เพชรสุพรรณเข้าไปอำลาพ่อไวยพจน์ จากนั้นจะมีพิธีหลวงที่เรียกว่าพิธีสุกรรมศพภาษาชาวบ้านเรียกว่าพิธีมัตตสังก็คือกล่าวคำลาสู่ภพเบื้องหน้าในน้ำสามประเภทที่เรียกน้ำหลวงอาบศพน้ำที่หนึ่งน้ำมนต์ น้ำที่ผ่านพระราชพิธีในพระอารามหลวงที่ชื่อว่าวัดพระแก้ว วัดพระศรีรัตนศาสดารามน้ำที่สองน้ำสมุนไพรที่เจ้าหน้า พ่อไวยพจน์แห่พ่อเจ้าพจน์ร้องแลลูกศิษย์ทศพลหิมพานต์ร้องแลก็คือน้ำขมิ้น ที่จะเปลี่ยนเพศฆราวาสชั้นต่ำเป็นเพศบรรพชิต จะมีน้ำมนต์มีน้ำสมุนไพรขมิ้นเปลี่ยนเพศก็คือพ่อไวยพจน์ไปสู่ภพหน้าและน้ำสุดท้ายมัทุระอุทกังน้ำหอมมัทุระอุทกังก็เป็นน้ำหอมดังนั้นสามชนิดนี้ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ประกอบพิธีผสมเป็นมวลสารน้ำเดียวกันนั้นขอยุติการถ่ายภาพ ขอเจ้าหน้าที่โทรทัศน์ทุกช่องหนังสือพิมพ์ทุกแขนงแฟนเฟซบุ๊กเฟซไลฟ์ยุติการบันทึกภาพด้านในในช่วงที่เจ้าหน้าที่ประกอบน้ำสามสิ่ง น้ำมนต์ น้ำสมุนไพรสู่ภพหน้าและน้ำหอมอบอวลสู่สัมปรายภพรวมเรียกว่าน้ำหลวงอาบศพพระราชทานกับท่านจึงขอแนะนำว่าเมื่อท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีท่านประกอบพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทานเสร็จสิ้น จักเรียนเชิญอีกครั้งกับทายาทไวยพจน์เพชรสุพรรณกับข้าราชการชุดปกติขาวไว้ทุกท่านนั้นตั้งแถวอีกครั้งด้วย มีพิธีวาง มาลาหลวงพระราชทานสี่มาลาหลวงพระราชทาน อันประกอบด้วยมาลาหลวงพระราชทานแห่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและมาลาหลวงพระราชทาน จากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจึงเสร็จพิธี จากนั้นพระคุณเจ้าสิบรูปบนอาสนะสงฆ์พิธีมีท่านผู้มีเกียรติทอดพระไตรบังสกุลสิบท่าน ได้บันทึกรายนามเป็นที่เรียบร้อยผมขออนุญาตลำดับรายนามสิบท่านที่จะ บำเพ็ญกุศลทอดพระไตรบังสกุลลำดับแรกโดยท่านณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคชาติไทยพัฒนาลำดับที่สองท่าน นายอำเภอบางปะมาว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัยลำดับที่สามศิลปินแห่งชาติชลธีธารทองลำดับที่สี่ศิลปินแห่งชาติชัยชนะบุญยโชติลำดับที่ห้าท่านศิลปินแห่งชาติขวัญจิตศรีวจันทร์ต่อด้วยท่านสว สมาชิกวุฒิสภาสดใสรุ่งบัวทองท่านนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทยทศพลหิมพานต์นักร้องชื่อก้องฟ้านามว่ากังวานไพรลูกเพชร คุณเสรีรุ่งสว่างพี่ต้อมของน้องๆและลำดับที่สิบทายาทตระกูลดวงจันทร์จะได้เรียนเชิญคุณสลักจิตดวงจันทร์มีรายนามสิบท่านบำเพ็ญกุศลทอดพระไตรบังสกุลสิบสำรับ ประกอบด้วยท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณ ท่านนายอำเภอบางปะมาว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัย ศิลปินแห่งชาติชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติชัยชนะบุญยโชติศิลปินแห่งชาติตะละแม่ขวัญจิตศรีประจันนักร้องชื่อกองฟ้าในตำแหน่งสวสดใสร่มโพธิ์ทอง วันนี้ได้รับเกียรติจากท่าน ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านทรงกรดใส่แก้วเสียดำที่รู้ใจท่านจะเป็นประธานทอดพระไตรบังสกุลก่อนที่พระพุทธเจ้าจะอนุโมทนาด้วยมีครอบครัวคุณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณทอดพระไตรบังสกุลสำรับที่หนึ่ง โดยด้านหน้านี้จะได้รับความเมตตาผู้ปกครองคณะสงฆ์ในตำแหน่ง เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีอีกสักครู่จะเดินทางมาถึงท่าน พระครูวิบูลย์เชติยานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะจังหวัดสุพรรณบุรีผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์สุพรรณบุรีศรี ให้การต้อนรับท่านประธานในพิธีท่าน ณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีคนศรีประจันบ้านเราพัฒนาสุพรรณบุรีของเรา ต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งสองท่าน ท่านนพฤทธิ์สิริโกศล ท่าน ชูชีพพงษ์ชัยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีอีกทั้งเจ้าของพื้นที่แห่งนี้ ว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัยนายอำเภอบางปะมา ท่านรับท่านสจที่รู้ใจสจวิชัยภูมิวัฒนาชัยเมื่อก่อนเรารู้จักกันท่านสจธงชัยกลั่นจตุรงค์เรียกว่าท่าน อยู่ในส่วนแห่งการพัฒนาอำเภอบางปะมา ก็ได้รับความขอบคุณคณะของท่านประธานในพิธี ท่านณัฐพัฒน์สุวรรณประเทศสุพรรณ และข้าราชการในเครื่องแบบชุดปกติข่าวไว้ทุกเท่านั้นที่ตั้งแถวรอ แสดงความจงรักภักดีเบื้องหน้าขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนง เจ้าหน้าที่ อัญเชิญน้ำหลวงอาบศพพระราชทานเข้าสู่ตำแหน่งที่ตั้ง เจ้าหน้าที่ทั้งสองท่านปรุงแต่ง น้ำหลวงอาบศพพระราชทานสามน้ำด้วยกันดังที่ผมได้นำเรียนประกอบด้วยน้ำพุทธมนต์ ที่ผ่านพระราชพิธีในพระบรมมหาราชวัง น้ำที่สองน้ำสมุนไพรก่อนที่เจ้านาคจะเป็นพระ ก็จะต้องผ่านน้ำขมิ้นเพื่อไว้พระพุทธบัติสู่ภพหน้า เปลี่ยนเพศใหม่เปลี่ยนภพใหม่ภพภูมิที่ท่านอยู่ไปสู่ภพหน้า และน้ำที่สามมัทุระอุทกังก็เรียกว่าน้ำหอมสดชื่น น้ำสามสิ่งนี้รวมเรียกว่าน้ำหลวงอาบศพพระราชทานครับท่าน ช่วงนี้ขอสื่อทุกคะแนนยุติการบันทึกภาพการปรุงน้ำทั้งสามสิ่ง เมื่อเจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติกิจครบถ้วนวาระนี้ วาระนี้ผมอนุญาตกราบเรียนเชิญท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธานในพิธีน้ำหลวงอาบศพพระราชทาน กราบเรียนเชิญท่านณัฐพัฒน์ สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับผม ทายาทไวพจน์เพชรสุพรรณเข้าสู่ด้านในอย่างเร่งด่วน เรียนเชิญทายาทลูกๆไวพจน์เพชรสุพรรณเข้าสู่ด้านในอย่างเร่งด่วนบัดนี้ เมื่อ